ตั้งใจสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่อยู่ดีมันมีความคิดจรโผล่พรวดเข้ามา ใครคิด
อืม
เพราะนั้นจริงๆคนฝึกปฏิบัติไปด้วยถึงจะรู้ว่าจิตคืออะไรเว้ย
อืม อืม
จิตที่มันไปรับรู้คืออะไรแล้วจิตมันทำหน้าที่อะไรได้บ้าง จิตที่เราตั้งใจคิดอย่างหนึ่งดันมีอย่างอื่นจรเข้ามา
อืม
เราจะรู้ว่าจริงๆแล้วจิตนี้ก็ไม่แน่นอน
อืม
จิตที่เราตั้งใจดูอยู่ก็ไม่แน่นอนแล้วใครเป็นคนกำหนดให้จิตอยู่อย่างนี้ นี่ไม่ใช่จิตที่แท้เว้ย จิตเนี้ยมันถูกบังคับขึ้นมาแล้วจิตนี้มันเป็นผู้รู้ที่เราทำให้มันรู้ถูกป่ะเราบอกให้มันรู้แบบนี้เราบอกให้มันอยู่ตรงนี้
อืม
นี่คือจิตที่มันเป็นผู้รู้แต่ไม่ใช่จิตแท้
อืม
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 ๆจิตที่เราจริงๆเราควบคุมไม่ได้มันไปประกบอยู่กับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ย นั้นมีสองตัวไว้ความคิดที่ตั้งใจคิดกับความคิดที่ไม่ได้ตั้งใจคิดที่โผล่เข้ามาเรียกว่าความคิดจร
อืม
ถ้าหาเจอเราจะรู้ว่านี่คือจิตอันนี้แต่มันมีจิตดั้งเดิมกว่านั้นคนที่รู้แต่ทฤษฎีแล้วไม่ลงมือทำมันไม่รู้หรอก มันไม่รู้หรอกว่าจิตคืออะไรมันไม่รู้หรอกว่ารู้อย่างนี้คืออะไรการไม่รู้คืออะไรทำไมเราตั้งใจรู้อย่างนี้อยู่ทำไมมันจะมีอย่างอื่นโผล่เข้ามา แล้วเราก็ไม่ชอบมันไปรังเกียจมันพยายามควบคุมมันไม่มีทางควบคุมได้
อืม
อืม
เก่งมาจากไหนก็ควบคุมไม่ได้เรามีหน้าที่รู้เฉยๆรู้ตามความเป็นจริงว่านี่มันเกิดขึ้นจิตอยู่อย่างนี้บังคับตอนนี้ตอนนี้มันอยู่ได้แค่นี้ตอนนี้มีความคิดจรเข้ามาเราก็แค่รู้กลับมาสู่โลกความเป็นจริงก็ทำได้แค่นั้นถึงจะค้นพบจิตที่แท้จริงได้ เวลาเรายังอยู่ในห้วงของความคิดกับความรู้สึก เราจะไม่เจอจิตมันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องฝึกร่างกายเยอะๆไง การใช้กายในกายเยอะๆอยู่กับกายเยอะๆกายอยู่กับกายเรื่อยๆความคิดก็จะเริ่มหายไปถูกปะพอความคิดเริ่มหายไปกลับมาอยู่กับร่างกายจิตก็จะเกิด
อืม
จากการรับรู้สิ่งต่อหน้ากับการรับรู้ในอดีตแต่การรับรู้ในอนาคตแต่การรับรู้ในสิ่งที่มันไม่ต้องการแล้วมันโผล่เข้ามา นั่นแหละมันจะได้รู้ว่าอ๋อจิตมันคืออย่างนี้นี่เอง